วันนี้เรามากันที่ The Field Animal Dream เจอที่ไหนเนี่ย ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ บัตรผู้ใหญ่ แปดสิบ บาท บัตรเด็กต่ำกว่า สาม ขวบ ห้าสิบ บาท
ฮูเล่กันฮูเล่
อันนี้คืออะไรคะ คือตะกร้าอะไรคะ อาหารสัตว์ใช่ไหม อาหารสำหรับเต่ามี โอ้โห ใกล้ชิดเต่ามากเลยอ่ะ โห มันใกล้ชิดนะ turtle เลยนะเนี่ย
มันจะวิ่งมานี่เวลาอันนี้ให้ให้เตอร์เทิลกินอ่ะเตอร์เทิลกินอันนี้
ไปไหน กลัวเหรอ โอ้โหกำลัง โอ้ยระวังระวังโอ้ยระวัง อันนี้ไง มีฟลามิงโก้
แล้วบิด
มีซุ้มกระต่าย
แล้วบิดแล้ว เอาไหม แต่ไปหาแล้ว
โห อันนี้โดมนกใหญ่เนาะ กระต่าย
เวลาเวลา ปล่อยเลยปล่อยเวลาปล่อย เวลาปล่อยครับเวลาปล่อยครับ
แล้วลินอย่ายื่นนิ้วเข้าไปนะ
มีร้องเพลงด้วยอารมณ์ดี
โอ้ย กระต่ายหนีเลย
ครับเวลาถือไว้ นี่ไงนี่ไง นี่ไงโอ้
กรงนกใหญ่มากเลย ดูเป็ด เป็ดตัวใหญ่มาก โห ก็น่ากลัวอยู่นะถ้าเข้าไปอะ ดูคนนี้เป็ดห่านหรือหงส์ไม่รู้ ตัวใหญ่มาก อุ้ยมองเราอ่ะป๊าเขาจะไป
กินมา
ไปลาด้าพาไปดูแกะหน่อยค่ะ โอ้โห แกะเยอะมาก
ชี้เห็นยัง
แกะเยอะมาก
เร็วเร็วไปเร็ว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 
โอ้โห เยอะเลย เยอะไหมคะ ไปเข้าไป อ๋อไปแล้ว ไปแล้ว ระวังนะ โห ปลาโดนลุมแล้วว้าย โดนลุมแล้วว้าย โหเยอะมากเลย
นี่นี่นี่ นี่
โอ้โห ดูกินกันสิ
ตัวมิ
โอ้โห
แล้วถือโอ้โอ้ใครแย่งเวลากินโอ้ใครแย่งเวลาเนี้ย
โอ้ยดูปากดิกระพือเลย
ไม่แกล้งสัตว์ครับเหรอเออเก่งมาก
หน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะ ทำไมหน้าแบบเศร้าอะไรเบอร์นี้อ่ะ เออ ทำไมเขาดูง่วงทุกคนเลยอ่ะ ตาง่วงมากเลยแต่ละคนอ่ะ ดูดิ ดูคนนี้ดิ
ไม่ยากค่ะ
มองไม่เห็นละลินเลยอ่ะ ไม่เห็นละลิน
อ้อมันจะมากินกระเป๋าอ้อเหรอ
<laughs> อะไรแล้ว ก
กิน
เอาดึงอีกแล้วดึงอีกแล้วเอาดึงอีกแล้วป้าดูลูก
หญ้ากินหญ้ากินหญ้า
<laughs> ดึง ดึงใหญ่เลย
ตีโป่งมาปะเนี่ย
ตัวนี้หน้าตาตลกมากเลยอ่ะอุ้ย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  ว้าย โหตัวใหญ่มาก
เฮ้ยมามีมาดูเต่าดีใจมาก
เมียแคท
ใหญ่มาก ตัวเบลเริ่มเลยอ่ะตัวใหญ่กว่าเราได้อีกอ่ะ
เธออยู่ไหน
โอ้เว buffalo ดูลูกสิ
Buffalo buffalo
ลูกตัวจิ๋วเอ้ยเขาไม่กินอ่ะลูก
Buffalo
เขากินเหรอ
ทำไมไม่ได้กินขี้ควาย
เขาเรียกว่า buffalo
มันน้อยนี่อ่านี่ไงขี้กองเบลเริ่มเลย
เฮ้ยอ้อมไปนั่งตรงมายืนตรงสะพานเปล่า
โอ้ดูสะพานดิเก๋มากเลยอ่ะอุ้ยมันจะไปได้แน่หรอ
ได้ตอนนี้ผอมลงแล้ว
น่ากลัวไม่ใช่มันกลัวมัน
ไป น้ำอะไรทำไง
ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ กลางสะพานเลยสวยมาก โหไม่มีคนเลย
มาเอาขาหย่อนน้ำเลยเอาขาหย่อนน้ำเลย
เขาหย่อนอะไรล่ะ สวยมาก โห
ล็อกอยู่นะแต่มันหลุด
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
โอ้โหป้าจะไหวไหมน่ะ
โอ้โห
ตัวมันใหญ่มากเลยอะ
ตัวใหญ่มาก
นกอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้ให้เขาให้เข้าด้วย
ไม่ชอบไป
แม่น่ากลัว
มันออกมานี่มีชิบหายเลยนะ
ตัวใหญ่มากอะ
ไอ้นี่ระดับให้ตรงนี้ป่ะ
ดิ
ให้นี่ให้นกนะให้นกครับให้นก
มันมีแกะให้หน่อย
เนี่ยให้คนนี้ให้คนนี้คนนี้รออยู่คนนี้รออยู่
ให้นก
อ่ะแล้วลิน
ให้นกยูงอะไรลูก
เอาไหม
แล้วลินแบมือ
มีกินนะ
โอ้เข้ามาแล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้รอกินอยู่นี่
เข้ามาแล้ว
เนี่ยโยนให้
โอ้ยมันบินโฉบหัวฉัน
นี่ไง เอามาเวลาป้อนเขาอ่ะ
โอ้ ย
แบไว้ดิแบไว้ดิ
อ้อมถ่ายรูปหน่อย
แบไว้อย่างนี้อย่างนี้
อ้าวเดี๋ยว
อ่ะแล้วลินดู
หนึ่งสองสาม
นี่แบบที่เก่งไง
โอเค
ครับ
ว้าวป๊า
มอไหมมอ ทำมั่งเวลาทำมั่ง้
เฮ ย
นี่ไงใกล้ๆเวลาเลยเห็นไหม ป้อนเขาหน่อยอ้าว
<laughs>
อ่าเวลาป้อนครับ เวลาป้อนครับ
โซ่โซ่ครับโซ่มานี่
เดี๋ยวเขากินอยู่ครับแล้ว
ตัวตัวตัวดูแล้วลินก่อน
โอ้ดูได้
กินเสร็จหรือยัง
โอ้แม่มีกี่ตัวลูก
ออมออมเทหน่อย เทหน่อย
เทอะไร
โอ
มีสามตัวสอง้สามตัวเลย
อ้าวไม่หนูเทป๊าป๊าล่ะ
โอ้
อุ้ย ไม่เอาไม่จิ้มครับไม่แกล้งสัตว์
ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ ที่นี่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ เดินรอบหนึ่งสบายๆ มีให้อาหารสัตว์ ต่างๆ แบบว่าไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ถือว่าเป็นที่ที่ก็โอเคนะ สะอาด มีที่ให้ถ่ายรูปเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ค่าเข้าไม่แพงด้วย ใครอยากมาก็ลองมากันนะคะ